เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กับตะวันนะครับ พิธีกรรายการของ Go2U นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาที่มหาวิทยาลัยสยามนะครับ Go2U นะครับเป็นรายการที่บอกเลยว่าเป็นรายการใหม่ แกะกล่องใหม่แล้วเราจะพาทุกคนนะครับไปลุยมหาลัยทั่วประเทศนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปเจาะลึกนะครับล้วงลึกเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การเรียนแนวใหม่การเรียนแบบดิจิทัลเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของนักศึกษาของมสยามเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวตอนพาไปดูครับผม การมาเรียนจะเป็นการเดินเข้ามา ส่วนมากจะไม่ค่อยมีรถส่วนตัวนะ เพราะว่าวันนี้เดินเข้ามาจะเป็นรถอาจารย์เท่านั้นเลย แต่เนี้ยเมื่อกี้มันเด็กมหาลัยก็จะเดินข้ามฝั่งมา เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันจะมีคอนโด แล้วก็จะมีรถไฟฟ้าข้างหน้านะครับ ซึ่งแบบว่าการเดินทางเนี่ยมีความสะดวกนะในการเดินมาเรียนอะไรเงี้ยอ่ะไปดูครับว่าไลฟ์สไตล์เหมือนเด็กมสยามอ่ะเขาจะนั่งมุมไหนยังไงบ้าง มีการถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแบบไหน เดี๋ยวผมไปดูครับ นี่เลยต้องเป็น2คนนี้เท่านั้นในตอนนี้คืออยู่ตรงที่โรงอาหารเนี่ยบอกเลยว่าสว่างวิ้งมากๆ เห็นตั้งแต่ไกลอะไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยนี่เป็นไง วิ่งไหมออร่าวิ่งไหมล่ะขออนุญาตนั่งด้วยนะครับโอเค อันนี้อยู่ปีอะไรนะครับ
ปีหนึ่ง
อันนี้อยู่ปีหนึ่งใช่ไหมเป็นเฟรชชี่เลยโอเคเรียนมากี่เดือนแล้วครับตอนนี้
ประมาณเทอมหนึ่ง
เทอมหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างไลฟ์สไตล์ในมอสยามเป็นไงบ้างในการหาของกินหรือว่าการเที่ยวสะดวกสบายไหม
ก็สบายค่ะอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์
อยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์อ๋อโอเคก็
ใช่ค่ะใกล้รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าด้วยเหมือนที่ผมบอกเลยเห็นไหมการเดินทางมาเรียนคือรถไฟฟ้าในการเดินเข้ามาเพราะมันสะดวกมากๆอ่ะอยากถามว่าเสื้อสีชมพูอ่ะคืออะไรครับเรียนคณะอะไรดีกว่า
อันนี้คณะสาธารณสุข
คณะสาธารณสุข เรียนยากไหมสาธารณสุขอ่ะอยากรู้มากเลยยากปะ
ก็ช่วงปีแรกๆค่ะก็จะมีการสอนเกี่ยวกับพื้นฐานแล้วก็ปี2ปี3แล้วก็ปี4ค่ะก็จะเน้นไปพวกเกี่ยวกับสายอาชีพมากกว่า
อ๋อก็คือพอปี2ปี3ก็คือจะแบ่งสายอาชีพละว่าจะไปสายไหนของตัวเองยังไงบ้างถูกต้องไหมครับอันนี้เป็นเฟชชี่ปีหนึ่งแล้วถ้าสมมุติในอนาคตเราคิดว่าเราอยากทำงานอะไรถ้าสมมติจบจากมสยามไป
อยากจะทำงานที่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลอ๋ออันนี้ตอบโจทย์นะเพราะว่าสาธารณสุขก็คือตรงโรงพยาบาลอยู่แล้วด้วย อันนี้อีกกี่ปีจบถ้าสาธารณสุขอันนี้ไม่ทราบเลยว่าต้องเรียนแบบ3 ปี 4 ปีหรือต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เรียน4 ปีค่ะแล้วก็สามารถทำงานได้เลยค่ะ
4 ปีทำงานได้เลยเฮ้ยก็ถือว่ารวดเร็วนะจบ4ปุ๊บทำงานได้เลยแล้วเราล่ะจะทำงานอะไร
คิดว่าทำงานโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลเหมือนกัน มีเล็งไว้ไหมว่าแบบเอ้ยเราอยากทำงานโรงพยาบาลไหนหรือแบบไหนหรือว่าทางมหาลัยสามารถคอนแทคกับโรงพยาบาลได้หรือเปล่า
จะมีโรงพยาบาลเครือข่ายค่ะเช่นเกษมราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากนะคะจะเป็นโรงงานมากกว่าค่ะจะมีเครือข่ายกับโรงงานมากกว่าแต่โรงพยาบาลจะเป็นส่วนน้อยเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับชีวอนามัยและความปลอดภัยมันทุกโรงงานต้องมีค่ะ
อ๋อก็คือทั้งโรงงานต่างๆก็ต้องมีสาธารณสุขกรมสาธารณสุขต่างๆเข้าไปตรวจไปอยู่ตรงนี้ด้วยถูกไหมครับ โรงงานโรงพยาบาลสามารถทำงานได้อันนี้ใครไปใครมานะครับอยากเรียนที่ม.สยามคณะสาธารณสุขนี่ครับน้องๆนี่เป็นตัวอย่างน่ารักมากๆเป็นเฟชชี่ผมก็เนียนๆเป็นเฟชชี่ตามนะการเผื่อว่าจะไปเรียนสาธารณสุขบ้าง
Yeah, go to you, yeah, go to you, yeah, go to you. Yeah, go to you, yeah, go to you, yeah, go to
เมื่อกี้เราอยู่คู่สีชมพูมาตอนนี้เรามาอยู่กับเสื้อสีม่วงเสื้อสีม่วงเป็นคณะอะไรครับ
เป็นคณะพยาบาลศาสตร์ของเราค่ะ
อ๋อสีม่วงคือพยาบาลอันนี้พี่ต้องการคนดูแลได้ไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
เอ้ย มาสอบถามน้องว่าตอนนี้เรียนปีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเฟชชี่แล้วหน้าพี่พอเป็นเฟชชี่ได้ไหม
โอ้ยได้เลยค่ะได้เลยค่ะหน้าเด็กมาก
พอจะแบบว่า ได้ปะ ได้หน้าเด็กมาก การเรียนพยาบาลเนี่ยเหนื่อยไหมที่เนี่ย
ถ้าสำหรับปีหนึ่งอะค่ะก็จะยังไม่เหนื่อยมากค่ะแต่ว่าจะไปเน้นเรื่องกิจกรรมมากกว่าเรื่องเรียนค่ะ
แล้วการเดินทางมาเรียนน่ะยากไหมครับของเรา
ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าคณะของเราค่ะจะบังคับอยู่หอในทั้งหมด4 ปีเลยค่ะ
อ๋อก็คืออยู่ในรั้วมหาลัย4 ปีเลยไปไหนไม่ได้และอีกอันหนึ่งอยากรู้เลยอะคุยกับพี่อะทำไมต้องใส่แมสด้วยอะแบบถอดแมสไม่ได้เหรอแบบเขินพี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นประมาณไหน
มันเป็นกฎของทางคณะด้วยค่ะเพราะว่าก็คือคณะพยาบาลก็เหมือนจะต้องแบบว่าดูแลตัวเองก่อนอะไรเงี้ยด้วยค่ะถึงจะไปดูแลคนอื่นได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อุ๊ย อันนี้เหมือนเป็นมีมเลยอะต้องดูแลตัวเองก่อนถึงดูแลตัวเองได้ เหมือนเดิมครับถ้าใครเดินผ่านมาที่ม.สยามสีม่วงคุณเป็นพยาบาลแน่นอนถ้ารักษาหัวใจเดินมาพี่ อกหักครับช่วยดูแลหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ยินดีอีกแล้วน้องเข้าใจกว้างเนาะคือใครอกหักก็เดินมาแล้วครับบอกว่าเดี๋ยวหนูดูแลให้ค่ะอ่ะวันนี้เห็นน้องๆทานข้าวกันอยู่พี่เลยแบบว่าเช้าเนี่ยหิวมากแนะนำร้านค้าร้านอาหารในโรงอาหารของม.สยามหน่อยว่าร้านไหนเด็ด
ถ้าร้านเด็ดเลยนะคะแล้วก็ราคาย่อมเยาก็จะแนะนำเป็นร้านข้าวมันไก่ตรงนี้เลย
ร้านข้าวมันไก่เขียนว่าร้านก้อยข้าวมันไก่
ใช่ ค่ะอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ต้น35
คือ
บาทค่ะ
35 บาท
ใช่ค่ะถูกมาก
อันนี้คือ the best มากเลยนะปกติเรากินกันที่เท่าไหร่นะ50 60 60 ขึ้นนะแต่ในรั้วมหาลัยม.สยาม35 บาทเฮ้ยอันนี้ว้าวมากเลยอ่ะใครผ่านไปผ่านมาม.สยามข้าว35 บาทคุณเดินเข้ามากินในนี้ได้นะ
Go to you. Yeah, go to you.
Yeah, go to you, yeah, go to you, yeah, go to you.
โอเคผ่านอันนี้ผ่าน
Yeah, go to you, yeah, go to you, yeah, go to you.
จิ้มก่อน แบบไม่อวยนะแบบจากใจนะเอาไป9/10อันนี้คือเต็มแม็กเลย9/10ขาดหนึ่งคือ น่าสั่งพิเศษ การันตีอร่อยมาก9/10ถ้าใครมาแบบสั่งพิเศษต้องมีให้10/10อ่ะคะแนนเต็มแน่นอนแต่ที่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ข้าวมันไก่เมื่อกี้เหลือบหางตาเห็นข้างๆตรงนู้น ก๋วยเตี๋ยว เยอะมากน่ากินมากถ้าพี่ตากล้องสามารถแพนไปได้อะบอกเลยว่าทีเด็ด
Yeah, go to you. Yeah, go to you.
จริงๆอ่ะเราได้นักศึกษาที่เป็นผู้หญิงไปเยอะแล้วนะตอนนี้เราอยากให้ผู้ชายบ้างว่าสัมภาษณ์ใครดีอะไรดีถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะเราก็อยากสัมภาษณ์เลย
ลุยทุกยูลุยจริง Go to you.
โอ้ยน้องครับขอสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ครับพี่ได้
โอเคเอาถือไมค์เลยถ้าอย่างนั้นชื่ออะไรครับ
ชื่อดอมครับ
ชื่อดอมดอมเรียนคณะอะไรครับผม
เรียนแพทย์ครับ
เรียนแพทย์อุ้ยวันนี้เราเจอนักศึกษาแพทย์ตัวเป็นๆแล้วขอถามคำถามเลยว่าทำไมถึงมาเรียนแพทย์ที่ม.สยามซึ่งเป็นเอกชนด้วย
อืมคือด้วยคณะเปิดมา12รุ่นแล้วก็มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่ง มีรุ่นพี่เรียนจบแล้วทำงานแล้วหลายคนด้วยครับ
อ๋อ ก็คือตรงนี้มันมีความน่าเชื่อถือเนาะเราเลยเลือกที่จะมาเรียนที่ม.สยามถูกไหมครับแล้วระบบ่จัดการการก็ดีอยู่แล้วด้วย
ใช ครับ
อ่ะแล้วถามทำไมถึงมันเป็นไทยแดงอะ
ไทยแดงเหมือน ปีหนึ่งทุกคนจะใส่ไทยแดงก่อนครับ
อ๋อ
แล้วพอขึ้นปีสองของคณะแพทย์จะมีรับไทยจะมีงานพิธีรับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไทยสีเขียว
อ๋อก็คือตอนแรกจะเป็นปีหนึ่งไทยแดงก่อนแล้วปีสองมีรับไทยก็เป็นสีเขียวแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่
แล้วอยากรู้แหล่งอะแบบที่นี่มีที่เด็ดๆไหมแบบมอสยาม
ที่เด็ดๆเหรอ
ที่เด็ดแถวนี้
ตรงบางหว่าเลยพี่
บางว่า
มี rooftop เป็น feel บาร์ลับ
โอ้โห นี่เราเรียนแพทย์จริงปะเนี่ย <laughs> ให้กี่คะแนนแถวๆนั้นอะเบสระดับที่เรารู้สึกว่า8คะแนน9คะแนนให้กี่คะแนนแถวนั้น
ให้แปดเลยครับเพราะมันมีโต๊ะพูลด้วยไปแทงกับเพื่อน
8เลย มี แทงพู
แทงพูลครับ
โอเคแทงพู
ไม่ว่าจะมาไหนแม้จะไกลหรือไกลทั่วทุกภาคของไทยเดี๋ยวเราพาไปให้ทุกคนได้รู้ ทั้งเรื่องเรียนกินเที่ยวเรื่องเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวจะให้เธอพร้อมแล้วก็ไป
เป็นมหาลัยที่พร้อมมากนะครับมีทั้ง KFC มี
ลุยทุกยูลุยจริง
iStudio ด้วยเมื่อกี้เดินเข้ามามีไปรษณีย์ส่งของคือครบอะอยู่ที่นี่คือแบบมีครบมากแล้วก็อันนี้ผมเดินมาอยู่ตรงที่เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นน่าจะเป็นลานที่จอดรถแล้วก็เป็นตึกคณะต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะแต่ตรงนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันเนี่ย ดูสิ มีขายของ เอาไงดีอะเราจะเข้าไปดีไหมเฮ้ยน้องเขาเรียกเราอะ ไปดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คณะอะไรกันครับ
อันนี้ศิลปศาสตร์ค่ะ
ศิลปศาสตร์ปีไหนอันนี้ปีไหนยังไม่ถามเลย ปี2นี่อันนี้ปี2เมื่อกี้เจอเฟชชี่ปี1มาอันนี้ปี2ขยับขึ้นมาแล้วไต่ลำดับขึ้นมาศิลปศาสตร์เนี่ยคืออะไรเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วจบมาเราทำงานอะไรบ้างครับ
เรียนเกี่ยวกับการสื่อสารค่ะ แต่ว่าตอนนี้คณะ สื่อสารภาษาอังกฤษธุรกิจก็เกี่ยวกับมีบริหารเข้ามาด้วย แต่ว่าส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นหลักเลย
จะทำได้หลายอาชีพก็คือจะทำกับบริษัทก็ได้จะเป็นแอร์หรือว่าจะเป็นทำงานในโรงแรมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจเราเรียนภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เรียนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจด้วยค่ะ
ทำไมมีกิจกรรมอะไรกันทำไมมีขายของด้วยอ่ะ
ก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาอาจารย์ค่ะมันจะเป็นวิชาหลักจัดการอาจารย์เขาแบบว่าไม่อยากให้เราแบบว่าอยู่แค่ในห้องเรียนแล้วก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากให้เราอะลองมาปฏิบัติจริงๆได้รู้ว่าต้นทุนกำไรขายยังไงต้องทำยังไงบ้างอาจารย์เขาก็จะสอนการเป็นแบบว่าการทำธุรกิจอะค่ะก็คืออย่างเช่นประมาณนี้
อันนี้คือตัวอย่างต้นแบบเลยนี่คือการทำธุรกิจคือเราต้องมาใช้ชีวิตจริงๆว่าในการขายของเนี่ยเราต้องใช้ต้นทุนอะไรยังไงบ้างมาดูว่าต้นทุนยังไงราคายังไงการขายเป็นยังไงบ้างก็คือไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎีเราต้องทำภาคปฏิบัติด้วยเอ้ยนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะ
ลุยทุกยูรู้ให้จริง Go to you.
แล้วทำไมเนี่ยหลายๆคนทำไมไม่มียูนิฟอร์มที่เป็นนักศึกษาทำไมแต่งตัวมีความแบบแฟชั่น street ทำไมแต่งตัวแบบเก๋จังเลยอะ
เพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยเคร่งมากค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมก็เลยแต่งตัวแบบว่าสบายๆได้แต่ว่าเพื่อนๆก็บางคนก็ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกัน
โอเคก็ถือว่าเป็นแนวใหม่ถูกไหมเป็นมหาวิทยาลัยแนวใหม่ที่แบบว่า open ละในการที่จะแต่งตัวไม่จำเป็นต้องเป็นนักศึกษาจ๋าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีในมุมประเทศของเราที่แบบว่าได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งระดับนี้
มหาวิทยาลัยสยามเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยหรือ Reinventing University โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งมหาวิทยาลัยสยามได้รับรางวัลดีเด่นด้านที่ 1 การปฏิรูประบบการบริหารจัดการด้านการพัฒนาและการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากโครงการ Reform Education for Digital Entrepreneur at Siam University ครับด้วยวิธีการให้นักศึกษาฝึกสมรรถนะของตนเองและเรียนรู้ตลอดเวลาเร่งพัฒนาธุรกิจและผู้ประกอบการและยังสนับสนุนเป็นผู้ประกอบการตลอดการเรียนด้วยครับ
Go to you. Yeah, go to you.
ก็ใครนะครับที่สนใจนะครับนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะมาลงเรียนที่มห.สยามนะครับก็ติดต่อผ่านทางช่องทางของเว็บไซต์ของมสยามได้เลยครับสนใจที่จะมาเรียนเนี่ยผมบอกว่าแนะนำเลยนะว่าสังคมที่เนี่ยมันครอบคลุมทั้งหมดผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมก็ฝากรายการนะครับ Go to You ลุยทุก U รู้ให้จริงนะครับว่า EP หน้าเราจะไปที่ไหนยังไงฝากติดตามนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับอยากให้เราไปมหาวิทยาลัยไหนครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเราจะตามไปครับผม
Go to you. Yeah, go to you.